ครับอ่า อ่าพี่แบงค์นะครับพี่ชายก็พวกกันที่อยู่อุดรนะครับตอนนี้ได้ทำเสร็จแล้วนะครับ เก็บงานนะครับเรียบร้อยนะครับสายฟงสายไฟ นะครับก็เก็บแต่งให้แกก็พอประมาณนะครับไม่ให้รกรุงรัง ก็แล้วฟังเสียงสตาร์ทเครื่องยนต์นะครับ ไฟเครื่องขึ้นปกตินะครับ สตาร์ทนะครับ อ่านะครับปกติทุกอย่างนะครับมาดูรอบเครื่องนะครับ อ่าอีกทีนะครับ อ่ามาดูควันนะครับ ก็เป็นหัวฉีดซิ่งทางอู่นะครับสูตรของอู่ โอเคครับ ไฟไม่เร่งไม่โชว์นะครับคันเร่งตึงๆนะครับผมเดี๋ยวมาสัมภาษณ์พี่แบงค์หน่อยครับว่ารู้สึกยังไงครับมาทำที่อู่ผม อ่าพี่แบงค์เป็นยังไงครับอ่าพอเอารถเข้ามาที่อู่แล้วย้ายค่ายมาจากอุดรธานีครับ
เอ่อ พอรู้สึก ค่อนข้างมั่นใจขึ้นเยอะเลย
ครับ
อ่ะ ก็ที่เราทำไปนี่ก็จะมีพวกหัวฉีดเนาะ
ครับ
แล้วก็ไอตัวแหวนรองหัวฉีดที่
ไอ้ที่ควันขาวอ่ะนะ
ครับ อันนี้คือเขาใส่ของปลอมมาให้ผม
อ่า ครับอ่า
นะฮะใส่ของปลอมแล้วก็ปัญหามันไม่จบ
อ่า
อ่ามันก็จะมีมีพวกควันขาวออกมานะครับ
ครับ
ส่วนอัตราการเร่งตอนนี้ ถือว่ามันค่อนข้างจะมั่นใจอ่ะ
ก็เป็นหนุ่มขึ้น
อ่า เยอะเลยครับ
จะแซงจะอะไร
ผม อ่าออกตัวออกตัวสมมติว่าเราออกซอยเนี่ยอ่าผมว่าเกียร์สองเนี่ย
ครับ
ตอนแรกๆเนี่ย แทบไม่ได้
อ่าครับ
อ่าอ่าเครื่องเครื่องจะดับ อ่าต้องเลี้ยงคาดช่วยแต่ตอนเนี้ยผมบอกได้เลยว่าเกียร์สี่ผมแซงได้สบาย
ครับ ครับแล้วไอ้ไอ้นี่เซ็นเซอร์นี่มันไม่ได้ใช้เหรอครับนี่หรือไง
อ่าอันนี้เป็นความกรุณาของ อ่าเพื่อนรักของผม
ครับ
นะครับ กรุณาที่ทำโปรแกรมพวกนี้ให้
อ๋อนี่ไม่ไม่ได้ใช้อะไรเลยไม่มีที่เสียบ
ครับ ใช่ผมอันนี้ผมไม่ทราบ ผมไม่ทราบเลย แต่ว่ามันเป็นความสามารถของอู่นี้
ครับ
อ่าซึ่งซึ่งก็ ค่อนข้างจะเกินคาดนะ
ครับ
เอ่อค่อนข้างจะเกินคาดว่าผมจะดูว่าจะมีอู่ไหนที่เขาทำอย่างนี้ได้มั่ง
อ่า
ที่ตัดไอ้ตัวพวกนี้ออกไปแล้ว ระบบเครื่องไม่มีปัญหาอะไรเลย
โดยที่ว่า อย่างน้อยๆแล้วก็ไม่ได้มีเสียค่าใช้จ่ายถ้ามันพังมันอะไรแล้วก็
ใช่ครับ
ไม่ต้องไปจ่ายตังค์ให้เขา
คืออันนี้คือที่ตัดออกเนี่ยไม่ใช่อะไรนะ เพราะว่าอ่าตัวท่านสายชนเองเนี่ยเขาบอกว่าอนาคตมันพังแน่นอน
ครับ อ่าครับ
อ่าแต่ถ้าเกิดว่าผมเอาออกให้ตอนนี้เครื่องผมทำให้พี่วิ่งได้ปกติ
อืม ครับ
ก็คือตัดปัญหาเรื่องที่มันจะพังไป
อืม
นะฮะอย่างไอตัวลิ้นนี่ก็เหมือนกัน
ครับ
อ่าไอตัวพวกนี้ก็ปิดไปแกก็โปรแกรมให้ผมใหม่แมปให้ผมใหม่
ครับ
ว่าค่อนข้าง ดีใจครับดีใจ
เหมือนได้รถใหม่
ได้รถใหม่เลยครับ ได้ได้รถใหม่นี่ก็แต่ว่าอัตราเร่งเนี่ยผมว่าดีกว่ารถใหม่นะ
อ่า
เพราะปกติอีซูเนี่ยมันมันจะมันจะอืดนะ
ครับ อ่า
อ่าแต่ว่าไอตัวตัวที่อาจารย์ทำให้เนี่ยผมว่ามันมันค่อนข้างที่จะโดดเหมือนวัยรุ่นอ่ะ
คือแบบความรู้สึกมันต่างอะ
ครับเหมือนรถแต่งอะฮะ
อ่า
รถแต่งแต่แต่คงผมก็คงจะไม่ได้ขับถึงขนาดนั้นแต่ว่ารู้สึกว่ามั่นใจนะ
ครับ โอเคครับผมขอบคุณมากครับพี่แบงค์
ครับ ครับ
ครับ